จ้ามื้อนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเอ็นแก้วหมูตุ๋นนะคะ เฮ็ดแบบบ้านๆนี่เลยหมูตุ๋นเรามีน้ำตุ๋นมาด้วย ง่ายๆเน้นเอ็นเอ็นนะคะเน้นเอ็นเอ็นวันนี้ ง่ายลาย ทุกอย่างใส่เข้าไปหมดแล้วแม่น้อยเฮ็ดง่ายๆค่ะอยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวเอาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายแค่นี้เราก็อิ่มได้ จากนั้น เราก็จะคน ทุกอย่างให้เข้ากัน เพราะว่าใส่พริกใส่ซอสพริกแล้วเรียบร้อยนะคะก๋วยเตี๋ยวแถบทางอุดรหนองคายนะคะเขาจะใส่ซอสพริกด้วยอันนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะคะ กินคล้ายๆเขาเอิ้นนะถ้าเป็นเวียงจันทน์เขาจะเอิ้นเฟอเนาะค่ะเนาะ เฟอเอ็นตุ๋น เอ็นหมูนะคะอันนี้เอ็นหมูเอ็นหมูแก้วนะคะเอ็นแก้วตุ๋นด้วย เอาผักง่ายๆอยู่ในบ้านเขามีเลยจ้ะมีผักส้มผักซี่กับไส้เอาเท่าที่มี ก๋วยเตี๋ยวขายไม่ได้คือตั้งฉ่ายนะคะสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะบางร้านไม่ใส่เลย เอาตายเปเวอร์มันจับวาง แซ่บเลยไม่ต้องปรุงอะไรอีก เช็ดพื้นที่นิดนึงเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะคะ มามาเบิงกันจ้า ก่อนจะลงมือลงไม้แซ่บเลยค่ะเป๊ะเวอร์เลยจ้าแซ่บบอกคะ เป๊ะเวอร์แล้วแม่น้อยก็จะกินเลยนะคะผักกับฮอกก็พูดละค่ะ ผักพริกจีกะปิผักเอาเท่าที่มีในบ้านเนาะอะไรก็ได้กินลงไปเถอะนะเดี๋ยวจะกินเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิเศร้าห่อนมันสิบ่แซ่บนะคะ มาจ้ะ ว่ากันไปเลยนี่เลย เน้นๆ พริก สะระแหน่กับเข้ากันโหระพากับเข้ากันนะ เดี๋ยว เอากระดาษ รองขยะก่อน ปุ่มผักก่อนพี่น้อง สะระแหน่ผักซีอะไรก็แซ่บไปหมด แซ่บแซ่บทำเองมันก็แซ่บอย่างนี้แหละ เอ็นตุ๋น เลิศ เลิศเลิศเลิศ แซ่บเวอร์ ครับ วันนี้ไม่มีสาระใดๆ ขอกินแบบว่าใส่ใจสักวันเนาะ นำเสนอความแซ่บอย่างเดียวแล้วกันนะคะมื้อนี้ แซ่บหลายจ้อง แซ่บหลายแซ่บว่า ส่วงวะ ส่วงวะ นี่ คุยมา คุยกะปิไว้ จับปักไว้ ใจเย็นๆ <laughs> วิธีการกินของแม่ไหย่น้อย ลอง พริกขั่วใหม่ๆ นี่เลย พริกจี่ เผ็ด ส่วง หอมกะปิ เข้ากันมาก เอาน้ำก่อนแป๊บนึง บ่ไหวแล้วจ้ะ ใส่น้ำหวานค่ะ ช่วยในการลดเผ็ด ฮู้ว่าเผ็ดคือกินอยู่ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกนะพี่น้อง ว่าบ่ เผ็ดๆ ฮ้อนๆ จวดจาดจวดจาด กินก๋วยเตี๋ยวทางอุดรมันจะแซ่บจังซี้ล่ะ ทางอุดรทางหนองคาย มันจะออกไปทางเมืองลาวเฮา กินคล้ายๆ เฝอจังซี้ มันจะสะใจจ้ะ ผักหลายๆ ใส่ เขาเอิ้นหยัง แม่นแท้ต้องใส่อันซอสพริกด้วย เข้ากันมาก น้ำมันจะเข้มข้นขึ้นอีก เฝอเมืองลาวแฮงแซ่บ เฝอเนื้อ แต่ว่าเฝอเมืองลาวสิแพง น้ำสิเหี่ย เฝอเมืองลาวสิแพงกว่าเมืองไทยอยู่ เฮาก็ต้องเข้าใจนะจ๊ะ เพราะว่าเครื่องปรุงส่วนมากก็นำเข้าจากเมืองไทยเนาะ บ่ว่าจะเป็นน้ำปลานะ น้ำปลา ซอสเสิร์ช อิหยังต่างๆ เฮาก็ต้องเข้าใจจ้ะ เอ็นเน้นๆ เผ็ดคือกันนะจ๊ะ บ่แม่นว่าบ่เผ็ด การวัดค่าว่าเผ็ดบ่เผ็ด แม่น้อยบ่สามารถบอกระดับได้ เพราะว่าความสามารถในการกิน ปากของแต่ละคนรับความเผ็ดได้น้อยมาก บ่เท่ากันนะคะ แม่น้อยบ่มักกินตรงนี้มัน หอมเข้ากันเป็นตาหน่าย แซ่บคัก กะปิ เอ็น ความสุขสุดๆ ได้กินแนวมัก โอ้ เผ็ด หมดบ่พี่น้อง คือสิอิ่มๆ แล้ว ผักก็จนสิหมดกะละมังถาดหนึ่งนะ ก๋วยเตี๋ยวกะละมังผักถาด จานข่อยว่าแม่นถาดหนึ่งเลยค่ะ ปิดหน้าแม่ใหญ่น้อยมิดพุ้นน่ะ แซ่บหลาย ตะเกียบออก นี่ อิ่มพี่น้อง เก็บไว้กินรอบสองตอนเย็น ฟินคัก เอา มื้อนี้สิให้สั้นลง คลิปใดก็มีแต่เลย 20 20 คลิปนี้สิเอาจัก 15 ก็พอละ รักนะ จุ๊บจุ๊บ แซ่บหลายจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วจ้า